ประเมินสถานการณ์ บน ล่าง ซ้าย ขวา ปลอดภัย คุณ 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 เกิดอะไรขึ้น คุณ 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 เกิดอะไรขึ้น ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนหมดสติ ที่โรงพยาบาลอภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบ ช่วยโทร 1669 และนำเครื่อง AED มาด้วยครับ
หนึ่ง
ครับ 169 ครับ ขอแจ้งเหตุหน่อยนะครับ
สี่ ห้า หก
ตอนนี้มีคนหมดสติอยู่ที่กองนาวิกเวชกิจ โรงพยาบาลอภากรเกียรติวงศ์ ฐานทัพเรือสัตหีบครับ
ต้องทำ CPR หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อ๋อ ใช่ครับ ตอนนี้ไม่หายใจครับ กำลังทำ CPR อยู่ครับ
12 13 14 15 16 17
มีครับผม มีเครื่อง AED ครับ
22 24 25 26 27 28
ครับ ได้
29 30 31 32
เบอร์ 096 ครับ
9 40 41 43 44 45
878 ครับ
48 49 50
4368 ครับ
หยุดทำ CPR หน่อยครับ ทำต่อครับ
ครับผม
56 57 58 59 60 61 62
ได้ครับ ขอบคุณมากครับผม
8 6 9
ครับ สวัสดีครับ
72 73 74 75 76
หยุดต้องผู้ป่วยครับ หยุดทำ CPR ครับ
ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์
ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์
แนะนำให้ทำการช็อก
เครื่องแนะนำให้ทำการช็อกครับ
ต้องผู้ป่วย
หนึ่ง ฉันถอยครับ สอง คุณถอยครับ
ถอยครับ
สาม ทุกคนถอยครับ
ถอยครับ
ถอยครับ
กดปุ่มช็อก
จะช็อกนะครับ ห้ามใครสัมผัสตัวผู้ป่วยนะครับ
ผู้ป่วย
ช็อกเรียบร้อยครับ
ให้เริ่ม CPR
CPR ต่อเลยครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก
กดแรงๆ นิดครับ
เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง
ปล่อยมือให้สุดครับ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
และกดเหมาะสมนะครับ
สาม
จังหวะนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ
หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 100 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม
กดแรงนิดครับ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
และกดเหมาะสมแล้วครับ
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า80หนึ่ง
จังหวะนี้ไปเรื่อยๆครับ
สี่ ห้า เจ็ดแปดเก้า90หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้า100เตรียมเปลี่ยน
พร้อม
เปลี่ยน
หนึ่งสอง
กดให้แรงขึ้น
กดนิดๆครับโอเคครับ
หยุดทำ CPR ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์
หยุดทำ CPR ครับ ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์ครับ
ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์
ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์ครับ
แนะนำให้ทำการช็อก
เครื่องแนะนำให้ทำการช็อกครับ
ห้ามแตะต้องผู้ป่วยกดปุ่มช็อก
ห้ามแตะต้องผู้ป่วยครับทุกคนทำตามผมครับหนึ่งฉันถอยครับ
ฉันถอย
สองคุณถอยครับ
ฉันถอย
สามทุกคน
ห้าม
ทุกคน
ถอยครับ
แตะต้องผู้ป่วยกดปุ่มช็อก
ถอย
ห้ามใครสัมผัสตัวผู้ป่วยนะครับไม่มีใครสัมผัสตัวผู้ป่วยนะครับจะทำการช็อกนะครับ
ผู้ป่วยได้รับ
ทำการช็อกเรียบร้อยครับ
ให้เริ่ม CPR
CPR ต่อครับ
คนไข้ชักขาขึ้นมาแล้วครับ
หยุดทำ CPR ครับทำการประเมินซ้ำครับ
หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้า10หายใจแล้วครับ